มินาซังคนนิจิวะก็คลิปนี้เราอยู่กับเกม
ใจเย็น
Gundam Battle Mobile แล้วตอนนี้อยู่กับเพื่อนเราให้เพื่อนมาแบกในโหมด challenge ใหม่ เรียกว่า challenge ได้ปะ
ได้ มันไม่ challenge หรอก
ไป พร้อมยังพร้อมยัง
อีเวนต์ย่อม ได้พร้อมแล้ว
โหเจอห้องไวมาก อือหือ เอ้ยยูนิคอร์นอยู่แล้วยูนิคอร์นอยู่แล้ว
รู้เลยไหน
ทำไมถึงไม่เล่นอ่ะทำไมถึงไม่เล่นโกเฟมอ่ะทำไมถึงเอายูนิคอร์นอ่ะ
โอ้ ไม่รู้เหมือนกันดิเบื่อแล้วโกเฟมยูนิคอร์นเปิดไม่ออก หายาก
นั่นไง
โอ้โห โอ้โห
เออดีดีดีตานี้ยังดีมันยังดีกว่าไอ้นั่นน่ะไอ้ที่ใส่เกราะไอ้นั่นแม่งน่ารำคาญกว่าเยอะเลย
แย่นะ
08ให้เบนซ์เล่นเป็นนะ
ไม่ได้แตะ
เฮ้ยนายต้องเล่นเป็นฉันเชื่อว่าในตัวนาย
มันเป็นหรอก
ทำไมเข้าเกมช้าจัง โอเคมาละ
ไม่รู้
เออเล่นไงวะเนี่ย ค่อนข้างจะเล่นเป็นมาก แถบ2ยิง2นัด ล่วง ได้อยู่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  เออ แย่แล้ว เออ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  อ้าวอ้าวลัดกันนี่หว่า จ้าเอือเอือบีมนี่หว่าลืม ดูเอลเอือ ต้องถึงเวลาชายคนนี้แล้ว ตายตาย ไม่ได้แปลงเราไม่ได้เล่นเรายูนิคอร์น อะ เฮ้ยทำไมตาย ยิง โอเค ได้อยู่ เฮ้ย double V Magnum เฟี้ยว โกเฟม เออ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  ดูทรงแล้ว ทีม ทีม เออ เออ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 แตกเลย โห ไม่นะหมดแล้วหมดแล้วตัวเล่น เออ โอ้ไม่นะทำไมตาย เฮ้ย ไหวปะ ทีเดียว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  ไม่นะไม่นะ ยิงทีเดียวนัดเล็กๆ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ค่อนข้างจะมีตัวที่เล่นไม่เป็นเยอะมาก
MVP แล้ว
โอ้โหกดมาเรามาเล่นตาที่สองกันดีกว่า
สายเจ็ด
แน่นอนเอาเดซไซดิเดซไซเก่งกว่า
โอ้
เฮ้ย
โหเรื่องเจสไซแบบโอ้
กดผิดตัว
ยได้อยู่ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ตัวนู้นเก่งกว่าไงตัวนู้นมันเก่งกว่าไง
เล่นไม่เป็นหรือเปล่า แค่นั้น
ไซโคซาคุเก่งกว่าไงอุ้ย
ดูได้ไง
เป็นไงทีมโหค่อนข้างดีเลย
GP 0 0 02 เอ๊ะ03เลย
โอ้โห ค่อนข้างเข้าลำบากมีเกาหลีหนึ่งด้วย
แต่ทำไมต้องเล่นเป็น เกียร์
เมื่อไหร่จะเปลี่ยนปกหลังสักทีวะเอา Setsuna ไปอยู่ซับทำไม
เอ้าไม่รู้อ่ะเทศนาเขาอยู่ตามอ่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่ Celestial Being เหรอ
ไม่อยู่แต่ยงจะเที่ยวอะไร เทศนาตั้งแต่แรกแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าสายลับสองหน้าจากซาบส่งมาอยู่เซเลเชียลบี
อย่าใส่ใจกับคนกาว
ออกจะเท่อะ
<laughs> ไม่นะไม่เท่เลย
ทำไม
หุ่นของซับอะหุ่น <laughs> อยากจะบอกว่า
เอ้ย อะไรนิ่งหนึ่งอ๋อไม่นิ่งไม่นิ่ง
เฮ้ยเดดไซส์เลยนะ
โอ้
โดดดัก เฮ้ย
อุ้ย บีมเนี่ย ทำไมเก่งจังเลยครับ
หยุดแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เออ
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวบี เดี๋ยวผมเอาบาเอลเองกับพี่ ฉีด บาเอลทำให้ตาย
โอเค
โอ้ตายเอ้ย นึกว่าตาย เอ้ย
เล่นมาเองเฮ้ยไซโคซาคุยิงทำไม่ตาย
เว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เล่นไซโค ถึงเวลาแล้วสินะตัวนี้
โอเคตาย
อุ้ยเก่งจริง
เก่งเก่งไงเก่งไง รู้อยู่ว่าใครโอ้
ใครครับ
Setsuna ไงโถก็รู้อยู่
เป็นสื่อนะ SCA
อ้อย่าทำไม่ตาย
อีสุดท้ายโหเล่นเป็นด้วยเนี่ยตัวเนี้ย
ไหลศพไง
อ้า เล่นแต่ตัวไม่เป็น
เออเอเนจีหมด ใครยิงวะ
ทำไมเราโดนถ้าไม่ตายตลอดเลยโอ้ย
หลบให้เป็นดิถ้าไม่ตายอ่ะโห
เอาชิต
เนี่ยแค่เนี้ย
อุ้ย ตัวเดียว
ไหลศพไงไหลศพ
ตัวเดียวหรือเปล่า
ไหลศพ
ตัวเล่นง่าย
ไหลศพไงไหลศพ เก็บคนเดียวเล่นคนเดียวไง
โอ้โห รู้สึกจะ6เลยมั้งรู้สึกใช่ไหม9-6เลยป่ะ โอ้โห
ไหลศพเป็นไงแต้มรวม37,000ไหลศพ
เนี่ยอย่างแย่
ไหลศพไงไหลศพ โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราต่ออีกตาหนึ่งแล้วเราจบคลิปแล้ว มาตาสุดท้าย
ได้
เฮ้ยเจอห้องเร็ว
สุดท้ายมันต้องเจอ อลังการงานสร้าง
<laughs>
มันต้องโอ้ เอ๊ะทำไมตัว แน่นอนแหละเอาตัวนี้ดีกว่าเราไม่เลือกหรอกตัวนั้นอ่ะ
ใจตรงกัน แล้วมันไม่คิดจะเล่นอินเพาเหรออินเพาเก่งจะตายนะ
มันเก่งแหละมั้ง
โอ้โห
โอ้โห
จบแล้ว
เอาแต่ละตัวมาให้
โอ้โห คิดยังไงอะฝั่งนู้นวิ่งเข้ามาพร้อมกับตัวทองแล้วก็ แล้วดูแล้วดูดีแล้วดูดีดูดีดูดีมี
ตัวกระจาย
คนที่ถือแลนเซอร์มาคนหนึ่งอ่ะ เฮ้ยเก่งเก่ง
เฮ้ยเขาต้องเอา เก่งมา ในเรื่องนี้คือรอดทุกอย่าง
เก่งกว่า FB มึงอ่ะ
คนที่ทำให้เรื่องเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้อีกละ
ไม่ใช่ไม่ใช่มูไม่ใช่มูลาฟาก้า
<laughs>
เขาไม่ใช่มูลาฟาก้า
บอก เก่งสุดในเรื่องแล้วเก่งกว่า Setsuna อีกหรือเปล่า
ไม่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 
ครับ
โดนเซนซึนะมันปาดชิงชิงชิงตั้งแต่แรกเลยไม่ใช่เหรอ
เอ้า เอาแล้วทำไมไม่ตายอ่ะปกติตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ตาย
ทำไมยังอยู่อ่ะ
เก่งไง
ใน The Movie ใน The Movie ยังอยู่เลยอ่ะ
ตายแล้วไม่ใช่เหรอ
หล่อเท่
The Movie วิ
<laughs> ใช่เหรอ
เพชรฟ้าด้วยนะกูเก่งนะเพชรฟ้าเออ เฮ้ยเก่ง
แล้วทำไมมาแล้วทำไมมาตรงนี้ล่ะ
ลุมไง
ไม่อ๋อ
เอ้ยอย่า เก่งทีเดียวนะคนนี้อ่ะ เอ้ยหลอกด้วยเป็นไงเก่งมากเลยเล่นไงวะเนี่ยอีเนี่ย อุ้ยอย่าโดนดักเกิด เออตาย
เอ้ยเฮ้ยทำไมมันเฮ้ย ไม่
เก่งไงเขาเก่ง ยิงคือเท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 
ไม่
ทำไมอ่ะทำไมเพื่อนตีมันไม่ตายสักตัวเลยเพื่อนทำไมเพื่อนเล่นอย่างเงี้ย
อยากรู้เหรอ
ทำไมเพื่อนนายทำอย่างเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันกันนะ
โดนหุ่นช้า เก่งบ้าอะไรล่ะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยมาแล้วคนเนี้ย
เอ้ยทำไมตายสวนด้วยแย่ละ เออโดนจนได้ไง
ตายไหมล่ะ
ตายดิ
ตายเลยตายเลย
ตายดิ รออะไรอ่ะ จิ้วจิ้ว
เฮ้ย
เออเออเออ เก่งยังวะ ไว้นะเก่งมากเลย โห เฮ้ย
อิมเพา
เฮ้ย
เปิดแล้วไปตายเปิดไม่ติด
แตก ไม่มีมีดมีดหมด
โอ้ นี่แทงไปหนึ่งที
ไม่
ไม่ได้ เลยว่าเซซิโบโนใจไรเออ
Double Impulse ไงไม่รู้จักเหรอ
ทำไมเจอแบบนี้ล่ะ มี เจอ double impulse เหมือนเจอ6ตัว
โอ้โหเพชร
เหมือนเจอเขาเรียกว่า
สามจุดเลยนะเพชรสามจุดเลยนะ
นักรบ เขามาด้วยกันเขามาด้วยกัน
เจอคนที่มันแบบว่า tag team pro player อย่างนี้แหละ
ผมไปเยอะอะ
ไปปิดคลิป โอเคครับก็คลิปนี้ผมกับเพื่อนผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดีวะ
แพ้แล้ว